นี่คือ iPad ที่ผมใช้ไม่คุ้มที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับปลอในความคิดเห็นของผมเท่านั้นนะครับ เพราะว่าคำว่าคุ้มและไม่คุ้มของแต่ละคนเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งบางคนดูคลิปนี้จบอาจจะมองว่าผมใช้คุ้มก็ได้ใช่ไหมผมก็เลยจะเล่าให้ฟังแบบละเอียดนะครับว่าทำไมผมถึงคิดแบบนั้น ผมเคยทำคลิปเก่าคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนั้นทำสนุกมากนะครับ ก็คือเป็นคลิปที่ว่าผมใช้ iPad Pro M1 ยังไงให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ ซึ่งผมใช้มันคุ้มจริงๆ ซึ่งรุ่นนี้นะครับผมขุดเขาไม่ขึ้นจริงๆนะครับ ไม่รู้จะใช้ยังไงให้มันรีดประสิทธิภาพของเขานะครับเขาคือ iPad Pro M4 นั่นเองเป็นรุ่น 11 นิ้วนะครับ เพราะว่าต้องบอกอย่างนี้หลังจากที่ iPad Pro M1 มันเปิดตัวมาใช่ไหม ผมรู้สึกว่า iPad เนี่ยมันมีฮาร์ดแวร์ที่ค่อนข้างจะเวอร์วังอลังการไปทุกๆ ปีนะครับ โดยที่ซอฟต์แวร์มันอาจจะยังตามไม่ทันขนาดนั้น ผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ใช้งานในด้านของ performance สูงอะไรมากมาย ผมแค่ใช้งานตัดต่อทั่วไปทำภาพทำสีทำกราฟิกบ้างนะครับ แต่ว่าไม่ได้ใช้ 3D ไม่ได้ render อะไรที่มันโหดเวอร์วังเลยดังนั้น ผมรู้สึกว่าตอนที่ผมใช้ M1 M2 หรือว่ามา M4 รุ่นนี้ก็ตามประสบการณ์ส่วนตัวผมมันไม่ได้แตกต่างกันมากนัก แต่มันจะไปแตกต่างกันเรื่องอื่นมากกว่า เช่นเรื่องของมันเป็นจอ Amoled แล้วภาพอะไรต่างๆ มันก็ค่อนข้างดีขึ้นเยอะนะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้รู้สึกว่ามันขนาดนั้นนะครับ โดยรวมมันยังคล้ายๆเดิมอยู่นั่นเองนะ ต้องบอกเลยครับว่า iPad Pro M4 เขาแรงจริงๆครับ มันแรงแบบเหลือๆนะครับ ผมเอาไปตัดต่อวิดีโอ 4K 2 3 4 layer นะครับ เอาไปทำงานต่างๆ เอาไปเล่นเกมนะครับ เปิด 120 frame rate ในเกม Call of Duty Mobile นะครับ Performance เกมไม่ drop เลยนะครับ อาจจะมีช่วงแรกที่อาจจะตะกุกตะกักบ้าง เพราะว่าอาจจะ Optimize ยังไม่สมบูรณ์แต่ตอนนี้เรียกได้ว่านิ่งๆเลยนะครับ ทั้งเรื่องแบตเรื่องความร้อนทำได้ค่อนข้างดีเลยครับ คือเรื่องแบตมันอาจจะคลุมเครือนิดนึง ผมไม่ได้มีสถิติที่เป็นกราฟชัดเจนนะครับ แล้วก็ iPad เนี่ยแบตมันใหญ่อยู่แล้ว มันทำให้ระยะเวลาการใช้งานมันจะเปรียบเทียบกับมือถือยากนะครับ แต่ว่าโดยรวมผมก็รู้สึกโอเคกับเขามากๆสำหรับโมเดลที่ผมซื้อนะครับก็เป็นตัวพื้นฐานเลยเป็นจอ 11 นิ้วนะ RAM 8 Storage 256 นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอีกทีด้วยว่าผมใช้งานเนี่ยมันพอไหม ดังนั้นวันนี้นะครับเราก็จะไปฟังประสบการณ์ตรงจากผมที่เป็นผู้ใช้กันนะครับประมาณแบบครึ่งปีหรือเกือบปีแล้วนะครับว่าจากที่ผมใช้งานเข้ามานะครับเป็นยังไงนะครับผมรู้สึกยังไงหรือว่าเอาไปใช้งานมาแบบไหนบ้างนะครับและที่สำคัญนะครับผมคิดว่าคลิปนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่การรีวิวหรือว่าเล่าสเปคอะไรแบบนั้นนะแต่ว่าแค่มาเล่าสู่กันฟังนะครับเหมือนกับผมเป็นเพื่อนมาเล่าให้ฟังว่าผมใช้งานมารู้สึกยังไงบ้างนะครับแบบไม่ได้อิงรายละเอียดทางเทคนิคอะไรมากมายนะประเด็นแรกเลยนะครับที่ผมอยากพูดคือผมซื้อมาทำไมมีความจำเป็นอะไร ต้องบอกเลยนะครับว่าไม่มีนะครับ ด้วยความเป็น tech guy นะครับมันอยากใช้มันอยากซื้อมันต้องลองนะครับจริงๆผมไม่ได้เป็นสายที่ต้องรีวิวของใหม่อยู่ตลอดที่ต้องรีวิวแท็บเล็ตต้องรีวิวมือถือใหม่ๆตลอดแต่ว่ารุ่นนี้นะครับรู้สึกว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนเป็นจอ AMOLED อยากลองใช้จะได้มาเล่าสู่กันฟังและจะได้ใช้เองด้วยประเด็นต่อมาคือผมใช้งานอะไรเขาบ้างนะครับต้องบอกก่อนผมเป็น sound engineer ก็คือผมต้องปรับ sound นะครับเป็น live sound นะไปปรับ sound ให้ร้านเหล้าร้านอาหารหรือว่าบาร์ต่างๆนะครับแล้วก็มีงานอดิเรกเสริมเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็เล่นเกมจริงจังด้วย ดังนั้นอย่างแรกโปรแกรมทำ sound ต้องบอกเลย iPad mini 1 ก็ทำ sound ได้ครับ <laughs> อาจจะลื่นไม่เท่าแต่มันยังทำได้ครับ ดังนั้นในเรื่องของการทำ sound คุม sound พวกนี้ iPad Pro M4 ไม่มีความจำเป็นแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าไหนๆก็ซื้อมาแล้วก็ใช้เขาอะนะครับ part ของการทำ YouTube นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยผมก็จะใช้ในการลงตารางงาน ในการทำ to do list ในการจดโน้ต ในการเขียนสคริปต์ต่างๆ ผมใช้เป็น iPad Pro M4 หมดเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ iPad ไหนก็ใช้ได้นะครับ ส่วนเรื่องการตัดต่อนะครับผมยังคงใช้ Luma Fusion เหมือนเดิม ผมก็เป็นคนที่ไม่ได้เกรดสีหนักอะไร ตัดต่อแบบ 4K นะครับ ส่วนมากก็ประมาณ 3-4 layer ไม่เกินนี้เลยนะครับ ซึ่งเวลา Export ก็ชิลมากๆนะครับ ผมไปลอง Export คลิป 4K มานะครับ ตัดต่อเต็มที่เลยนะครับ เกรดสีนู่นนี่นั่นเล็กน้อย มีประมาณ 2-3 layer นะครับ ความยาวประมาณ 13 นาทีนะ ใช้เวลาไปประมาณ 5 นาที เกือบ 6 นาทีนะครับ 5 นาที 49 วิ 5 นาที 50 วิโดยประมาณนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะมีความคลาดเคลื่อน แล้วก็ไม่ได้เปรียบเทียบกับอุปกรณ์ไหนเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการวัดค่ามาให้เพื่อนๆแบบคร่าวๆนะ ส่วนตัวผมคิดว่ามันก็เป็นเวลาที่โอเคนะครับ ไม่ได้รู้สึกอะไร แต่ต้องบอกเลยนะครับว่าตอนตัดต่อ Luma Fusion นะ เวลาเปิด Preview เนี่ย ผมสามารถเปิดภาพแบบสูงสุดใน iPad Pro M4 ได้เลย โดยที่ไม่ต้องกลัวสะดุดเลยครับ คือผมจะตัดต่อโดยเปิดภาพให้มันสูงสุดเลย มันก็ทำได้นะครับ แต่ตอน M1 เนี่ย ปกติผมจะใช้ Balance เพื่อการตัดต่อที่มันเรียกว่ามันลื่นไหลแล้วกันนะครับ แต่ว่าพอปรับเป็น Best มันก็อาจจะมีตะกุกตะกักบ้างนะครับ แต่โดยรวมยังลื่นอยู่ แต่ว่าใน M4 คือไม่ต้องปรับ Balance เลย คือปรับเป็น Best เลยให้สูงสุด มันก็ไหวแบบสบายๆ Preview ลื่นๆเลยนะครับ ดังนั้นนี่ก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่ผมค่อนข้างสังเกตได้ว่าเขาแรงขึ้นจริงนะครับ ส่วนในเรื่องการเล่นเกมนะครับ เป็นอีกหนึ่งจุดใหญ่เหมือนกัน ผมเป็นคนที่เล่นแค่เกมเดียวเลยนะครับ ก็คือ Call of Duty Mobile ตอนผม M1 เนี่ยมันปรับ 120 เฟรมได้นะครับ แต่ว่า M1 มัน Optimize มาดีแล้ว และ Optimize มานานแล้วนะครับ frame rate ใน M1 เนี่ยมันนิ่งอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ณวินาทีนี้นะ ที่ผมอัดอยู่เนี่ยไม่แน่ใจว่ามันเป็นยังไงแล้วบ้างนะครับ แต่พอมาเป็น iPad Pro M4 รุ่นนี้นะครับ ปรับภาพเนี่ยมันสุดอยู่แล้วนะครับ ปกติผมเล่นเป็นแบบภาพ low อยู่แล้ว แล้วก็เปิด frame rate ultra นะครับ มันเลยอาจจะไม่ค่อยได้เห็นผลเท่าไหร่ เพราะว่ามันก็คงจะลื่นๆทั้ง M1 M2 M4 อยู่แล้วนะครับ แต่ประสบการณ์หนึ่งที่ผมเจอเลยนะ คือตอนที่ผมเพิ่งได้เครื่องมาแรกๆสำหรับเจ้า M4 นะครับ คือผมเป็นคนที่ต้องเล่น 120 เฟรมเท่านั้น แล้วช่วงนั้น frame rate กระตุกครับ คือมันไม่ smooth นะครับ มันค่อนข้างแกว่งนะครับ อาจจะเป็นด้วยช่วงที่เป็นช่วงแรกนะครับ อย่าง Optimize มาไม่นิ่ง ช่วงนั้นค่อนข้างหงุดหงิดพอสมควร frame rate แกว่ง พอแกว่งปุ๊บผมจับเครื่องดู เฮ้ย เครื่องมีความร้อนนิดๆว่ะ ต้องปรับภาพลงมานะครับ ปรับความสว่างลงมา frame rate ถึงลื่นเหมือนเดิมนะครับ แต่ตอนนี้นะครับผ่านไปประมาณ 2-3 เดือน อาการนั้นหายแล้ว ตอนนี้เกมนิ่ง ๆ แล้ว น่าจะแบบว่า optimize มาเต็มที่แล้ว อีกอย่างนะครับ เรื่อง touch response ผมเป็นคนที่เวลาเล่นเกม FPS เนี่ย touch response มันต้องแบบมันต้องติดนิ้ว มันต้องหนึบจริง ๆ นะครับ ซึ่งในตระกูล iPhone iPad เนี่ยเขาค่อนข้างทำได้ดีอยู่แล้วนะ ตอนผมใช้ M1 กับ M2 นะครับ ผมรู้สึกว่า เฮ้ย มันก็ติดนิ้ว มันก็แบบ performance ผมมันก็ดีอยู่แล้ว แต่พอมาเป็น M4 ผมแอบรู้สึกว่ามันดีกว่าเดิมอีกนะครับ อาจจะด้วยชั้นจอที่มันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มาใช้ panel ใหม่ ผมไม่แน่ใจว่ามันมีผลไหมนะ ต้องขออภัยถ้าไม่รู้จริงๆนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันติดนิ้วกว่าเดิมนะครับ มันรู้สึกหนึบ มันรู้สึกแบบไม่หน่วงตามนิ้วเป๊ะๆนะครับ ผมเป็นคนที่ touch แบบ aggressive คือผมเป็นคนเล่นแล้วเล่นแบบเล่นเป็นสายแบบไวสายพริ้วนะครับ ผมจะเคลื่อนที่อะไรไวมาก ดังนั้นเนี่ย ถ้ามันมีความหน่วงมีอะไรนิดเดียวเนี่ย ผมจะรู้สึกหงุดหงิดเลย แต่ว่า M4 ตอบสนองต่อนิ้วได้ดีมากๆนะครับ ใครเอาไปเล่นเกม FPS ผมว่าน่าจะชอบมากๆแน่ๆ ดังนั้นผมอยากจะแนะนำเลยใครที่เอาไปเล่นเกมเป็นหลัก เป็นสายสตรีมเมอร์เกมนะครับ เป็น content creator ที่เกี่ยวกับเกมนะครับ ใช้เล่นเกมใช้ stream เกมเนี่ย ผมว่า iPad Pro M4 นะ ถ้าเพื่อนๆงบเหลือนะ ลงทุนคุ้มแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขายืนระยะได้ยาว stream ได้ยาวทำคอนเทนต์ได้ยาว แถมยังใช้อุปกรณ์นี้เอาไปตัดต่อได้อีกนะครับ มันครบจบในตัวมันเองนะครับ ลงทุนทีเดียวคุ้มแน่นอน แต่ถ้าเพื่อนๆงบไม่ได้แบบ unlimit จริงๆ แบบว่าอาจจะต้องคิดเยอะ M1 M2 ยังน่าสนใจมาก ๆ อยู่สำหรับสายเกม creator นะ ผมบอกเลยนะครับ ยังคุ้มมาก ๆ อย่างแน่นอน ส่วนเกมอื่นนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ test จริง ๆ ต้องขออภัยนะครับ แล้วก็คาดว่าหลาย ๆ เจ้าน่าจะ test ไว้เยอะมาก ๆ แล้วนะ เพื่อนๆก็สามารถดูไว้เป็น reference อ้างอิงได้นะครับ ส่วนของผมผมมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวแล้วกัน ประเด็นถัดมาครับ การเปลี่ยนมาใช้ panel แบบจอ AMOLED ครั้งแรกบน iPad Pro ผมรู้สึกยังไงบ้าง ต้องบอกอย่างนี้ครับ ผมเป็นคนใช้มือถือจอ AMOLED มาตั้งนานแล้วนะครับ และใช้ควบคู่กับ iPad ที่เป็นจอ LCD มาโดยตลอด ดังนั้นเนี่ยผมก็จะมีความคุ้นชินของจอ iPad อยู่แล้ว และมีความคุ้นชินกับจอ AMOLED อยู่แล้วว่า feel เป็นยังไง พอมาใช้ iPad ที่เป็นจอ AMOLED ครั้งแรกมันก็ดี แต่ว่ามันก็ไม่ได้รู้สึกว้าวจนถึงขั้นที่รู้สึกว่า เฮ้ย โอ้โห มันสุดยอด มันไม่ใช่จอ AMOLED ครั้งแรกหรือว่าจอแรกในโลกถูกไหมครับ มันมีมานานแล้วใช่ไหมดังนั้นผมรู้สึกว่าเออมันก็ดีนะ ภาพก็สวยดีcontrast ดีดำเป็นดำนะครับ สีอะไรต่างๆมันสดนะครับ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของคอนเทนต์ HDR กันบ้างนะครับ เออ ถ้าการแสดงผลคอนเทนต์ HDR ทำได้ดีเลยครับ แสงมีความโดดเด้ง สีมีความโดดเด้งนะครับ แสดงความสว่างของคอนเทนต์ HDR ออกมาได้ดีมากๆเลย อันนี้ต้องชมเลย ผมว่าเพื่อนๆ คนไหนที่ทำงานตัดต่อนะครับ เกรดสีแต่งภาพหรือว่าคลุกคลีอยู่กับคอนเทนต์ HDR อยู่แล้วนะครับ ต้องการจอดีๆ จอหนึ่งมาทำงานมาแสดงผล HDR เอาไว้เช็คงานต่างๆ จอ iPad ก็ถือว่าเป็นจอที่ดีมากๆ จอหนึ่งเลยนะครับ หรือแม้กระทั่งแค่เอาไปเสพสื่อเอาไปดูหนังเอาไปดู Netflix นะครับ ผมว่าก็คุ้มแล้วนะครับกับจอ AMOLED Panel ใหม่แบบนี้นะครับ บางคนอาจจะสงสัยนะครับผมใช้ iPad Pro M4 หนักขนาดนี้ทั้งเล่นเกมทั้งทำงานนะครับ ผมใช้เคสและ accessory อะไรมาใช้กับ iPad Pro M4 ของผมนะครับแหมต้องแวะขายของกันหน่อยนะครับ <laughs> คลิปนี้สนับสนุนโดย Vgadz ครับ ซึ่งเป็นผู้นำเข้าอุปกรณ์เสริมมือถือและแท็บเล็ตที่เรารู้จักกันดี และผมก็ได้ใช้บริการเขาอยู่บ่อยๆนะครับ ถ้าเห็นติ๊กถูกจาก Vgadz ไว้ใจได้แน่นอนครับ เคสที่ผมเอามาใช้กับ iPad Pro M4 ตัวนี้ครับ เป็นเคสของ ESR ชื่อรุ่น Shift Magnetic ครับ ซึ่งค่อนข้างดังอยู่ตอนนี้เลยนะ ผมก็เป็นแฟนคลับ ESR อยู่แล้วครับ และเคสตัวนี้ผมก็ซื้อมาใช้เองตั้งนานแล้วนะครับ เป็นเคสตัวสีน้ำตาลตัวนี้เลย ใช้ได้ดีมากๆนะครับ ผมซื้อมาตั้งแต่เริ่มซื้อ iPad มาหลายเดือนแล้วนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเคสตัวจบเลยนะฮะ ส่วนในวันนี้นะครับผมได้เป็นสีใหม่มาซึ่งเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ เป็นเคสประกอบกันแล้วเราแปะเข้าไปเป็นเครื่องแบบนี้เลยนะครับ เป็นสีน้ำเงินสวยงามแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นสีน้ำตาลตัวที่ผมซื้อมาก่อนหน้านี้นะครับ ตอนนี้ก็มี 2 สีไว้ที่เรียบร้อยแหมสวยจริงๆนะครับสีนะ เคสตัวนี้มีจุดเด่นเลยคือเขาปรับองศาได้หลายระดับมากๆครับ ทั้งแบบดูคอนเทนต์หรือแบบเขียนก็ได้ ใช้ได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนก็ได้อีกครับ ที่สำคัญเราสามารถยกสูงขึ้นราวกับเป็นจอเดสก์ท็อปแบบนี้ได้เลย ยกสูงได้ถึง 8.5 เซนติเมตรเลยนะครับ ใครเอาไปใช้แบบ productivity โคตรคุ้มครับ เวลาผมตัดต่อคลิป TikTok หรือว่าใช้ดู TikTok เล่นๆ ผมจะใช้เขาเป็นแนวตั้งครับ ส่วนเวลาผมพิมพ์งาน ผมก็จะใช้เป็นแนวนอนหรือว่าเป็นแบบยกสูงแทน ส่วนใครชอบเล่นเกมครับ ตัวเคสเป็นแบบประกอบกัน 2 ชิ้นแบบนี้เราสามารถแยกส่วนเคสได้เลย เวลาเพื่อนๆจะเล่นเกมจะถือแค่เคสตัวด้านในแบบนี้ก็จะถือง่ายมากแล้วก็เบาเลยทีเดียวครับ ตัวเคสมีการปกป้อง iPad ของเรารอบด้านเลยครับ ตัวเคสชิ้นในเนี่ยเขาก็มีการยกขอบเพื่อป้องกันจอเราด้วยนะ แถมเราได้ฝาหลังและฝาหน้ามาปกป้องอีกชั้นหนึ่งอีกครับ อีกทั้งเขามีระบบ Auto Sleep Auto Wake เปิดปิดจออัตโนมัตินะครับ ใครหาตัวจบนะครับผมว่าเคส ESR Shift Magnetic ตัวนี้ค่อนข้างคุ้มค่ามากๆครับ ส่วนใครกำลังมองหาปากกามาใช้คู่กับ iPad แบบไม่ต้องจ่ายเยอะนะครับ ผมแนะนำปากกา stylus ของ Momax ชื่อรุ่นว่า Mag.Link Pop Stylus Pen รุ่นนี้เลยครับ จุดเด่นของเขาคือเรื่องดีไซน์ครับ มีสีให้เลือกหลากหลาย สีน่ารักมากครับ วันนี้เนี่ยผมได้สีเหลืองมาเนี่ยมาใส่คู่กับเคสสีน้ำเงินแบบนี้ โอ้โห มันช่างตัดกันดีจริงๆนะครับ ตัวปากกามีความแม่นยำในระดับพิกเซลครับ ความหน่วงต่ำ มีความไวต่อแรงกดและการเอียงสูง สามารถวางมือตอนเขียนได้เลย และสามารถแปะแม่เหล็กลงไปได้ที่ตัว iPad เลยนะครับ แต่ว่าก็จะชาร์จปากกาไม่ได้ เขาสามารถใช้งานสูงสุดได้ 8.5 ชั่วโมงนะครับ แบตค่อนข้างอึดเลย ใครที่ชอบดีไซน์ไม่เหมือนใคร มีความแม่นยำ มีความละเอียดและคุ้มค่าแบบนี้ต้องจัดเลยครับ ส่วนใครเป็นสายจดนะครับ ผมมีฟิล์มกระดาษมาแนะนำครับ แต่ไม่ใช่ฟิล์มกระดาษธรรมดาครับ เพราะเราสามารถแปะหรือว่าถอดเขาตอนไหนก็ได้ครับ เพราะว่าเขาเป็นแบบแม่เหล็กนั่นเอง เขาคือฟิล์ม ESR รุ่น Paper Film Magnetic Screen Protector ครับ รุ่นนี้ผมใช้อยู่นะครับ แล้วก็เคยรีวิวไปแล้วเมื่อนานมาแล้วนะครับ ปกติฟิล์มกระดาษเนี่ยฟิลจดเนี่ยมันจดดีก็จริงครับ แต่ว่าภาพมันอาจจะสู้ฟิล์มใสไม่ได้นะครับ มันอาจจะมีการลดทอนลง ดังนั้นฟิล์มตัวนี้ก็มาช่วยเรื่องนี้ครับ เพราะว่าเวลาเพื่อนๆจะใช้งานเนี่ย เพื่อนๆก็ค่อยแปะตัวฟิล์มของเขาเนี่ยลงไปบนจอได้เลย เพราะเขาเป็นแม่เหล็กติดได้เลยนะ แล้วพอเราใช้เสร็จเราค่อยดึงออกและเอาไปเก็บก็ได้ครับ ภาพเรามันก็จะกลับมาใสแบบฟิล์มกระจกเหมือนเดิม ไม่ต้องลงทุนติดฟิล์มกระดาษอยู่ตลอดเวลาก็ได้นะครับ accessory ทั้ง 3 ชิ้นนี้นะครับ ใครสนใจผมได้แปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ราคาของทั้ง 3 ชิ้นนี้ช่วงนี้มีช่วงโปรครับ ถ้าเป็นเคส ESR Shift Magnetic ราคาช่วงโปรก็จะอยู่ที่ 2,061 บาท จากปกติ 2,290 บาท ฟิล์มกระดาษ ESR Paper Film Magnetic Screen Protector นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 590 บาท จากปกติ 790 บาท และปากกา stylus Momax Mag.Link Pop Stylus Pen อยู่ที่ 755 บาท จากปกติ 890 บาท ใครกำลังมองหา accessory ดีๆ เจ๋งๆ นะครับ มาใช้คู่กับ iPad Pro ของเรา หรือว่าเป็น iPad รุ่นไหนก็ตามนะครับ เพื่อนๆ สามารถสั่งซื้อได้ที่ Vgadz เลยนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ทุกอันนะ เพื่อนๆ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ประเด็นถัดมาที่ผมจะเล่านะครับ ก็คือเราจะเลือกความจุไหนดีนะครับ ของผมเนี่ยเป็น RAM 8 Storage 256 GB พูดง่ายๆเป็นรุ่น Base Model เลยนั่นเองครับ ขนาดจอ 11 นิ้วนะครับ ซึ่งส่วนตัวเลย 256 GB นะครับ และตัดต่อคลิป 4K แบบนี้ ถามว่าใช้พอไหมก็ต้องบอกว่าใช้พอ แต่ต้องวงเล็บใหญ่ ๆ เลยนะครับ ก็คือต้องมีการ manage ไฟล์บ่อยๆ หน่อย คือไม่สามารถสต็อกคลิปไว้ได้นานนะครับทำ2-3 โปรเจกต์ก็จะต้องมีการ move ไฟล์แล้ว เพราะว่า ถ่าย 4K มาเนี่ย footage มันค่อนข้างใหญ่นะครับดังนั้นมันเก็บ footage ได้ไม่เยอะอยู่แล้ว ใครรู้สึกว่าอยากเก็บ footage ไว้นานๆนะครับคงจะต้องไป1 TB หรือว่าไปมองหา SSD มาใช้แทนนะครับและอีกอย่างเนี่ยผมใช้ร่วมกับ SSD อยู่แล้วนะครับบางทีผมก็ตัดบน SSD เลยนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะชอบสต็อกคลิปไว้ในเครื่องเลยมากกว่าเพราะมันตัดต่อง่ายมันดึงไฟล์ได้ไวกว่านะครับแล้วก็ค่อยโยกคลิปที่ตัดต่อเสร็จแล้วนะครับไปเก็บไว้ใน external SSD แทนนะครับถ้าให้ผมสรุปนะครับว่า iPad Pro M4 มันค่อนข้างเหมาะกับใครนะครับประเภทแรกเลยผมคิดว่ามันเหมาะกับสายตัดต่อวิดีโอนะครับใช้แต่งภาพ Lightroom เกรดสีแบบหนักๆนะครับทำงานเกี่ยวกับคอนเทนต์ HDR ผมว่าถ้าเพื่อนๆทำงานสายนี้ได้ใช้คุ้มแน่นอน แต่อาจจะต้องเผื่อความจุเยอะหน่อยนะ ส่วนกลุ่มคนที่ทำงานดีไซน์เน้นวาดรูปใช้ Procreate อยู่แล้วนะครับผมว่าเพื่อนๆใช้ได้คุ้มเช่นกันนะครับเพราะว่าจอมันเป็น AMOLED ใช่ไหมมันมีสีที่ดีกว่าเดิม แสดงผลได้ดีกว่าเดิมเรื่อง Touch Sampling อะไรต่างๆ มันค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับและที่สำคัญอีกหนึ่งข้อใหญ่ๆเลยนะคือเขาใช้ได้กับ Apple Pencil Pro เท่านั้นใช่ไหมครับซึ่งฟีเจอร์เนี่ยมันดีกว่าเดิมมากๆนะครับดังนั้นใครทำงานสายนี้ก็จะยิ่งทลายกรอบทลายเพดานขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่ามันดีจริงๆนะอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือเป็นเพื่อนๆที่อาจจะใช้แอปที่มันเฉพาะทางมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสายวิศวกรรมสายออกแบบ 3D อะไรต่างๆนะครับที่ต้องใช้ LiDAR Scanner ต้องใช้โปรแกรมที่มันรีดประสิทธิภาพ iPad ออกมาเยอะต้อง render ภาพอย่างเงี้ยซึ่งผมเชื่อว่ามันมีแน่ๆครับแต่ผมอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่ามันคือโปรแกรมอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆที่ทำงานสายนี้ทำงานรีดประสิทธิภาพของ iPad เยอะๆลองมาคอมเมนต์แชร์กันได้นะครับว่าเพื่อนๆใช้ทำงานใช้แอปอะไรนะครับกลุ่มสุดท้ายนะครับที่เหมาะก็คือกลุ่มคนเล่นเกมแบบจริงจังหรือว่าเป็น game creator เป็นสตรีมเมอร์ต่างๆนะครับที่อยากได้สเปคที่มันโหดมากๆแบตที่มันอยู่ได้นานนะครับเพราะความเป็น iPad เนี่ยมันดีกว่าบนมือถือเวลาเรา stream นะครับเรื่องความร้อนก็ระบายได้ดีกว่าเรื่องแบตก็อยู่ได้นานกว่านะครับแล้วอีกอย่าง performance นะครับมันแทบจะไม่ drop เลยเหมาะกับเพื่อนๆที่เน้น stream ยาวๆนะครับเดี๋ยวนี้โห TikTok เขา stream กันเยอะมากนะแถมเพื่อนๆจะตัดต่อคลิปเอามาทำไฮไลท์นู่นนี่นั่น iPad Pro M4 มันก็เอาไปตัดต่อได้อีกนะครับคือซื้อตัวเดียวแล้วมันจบแล้วมันจะใช้ได้ ผมว่านะต่ำๆเนี่ยโอ้4 5 6 ปีไปแน่นอนนะครับซึ่งตอนนี้นะครับฮาร์ดแวร์ iPad มันเฟ้อแล้วครับมันดีเกินไปนะมันดีเกินซอฟต์แวร์ไปด้วยนะแต่ในสิ่งอื่นใดนะครับก็มีสิ่งที่เพื่อนๆควรรู้ก่อนซื้อ iPad Pro M4 นะครับถึงแม้ว่าหลายๆเจ้าอาจจะออกมาพูดแล้วแต่เผื่อว่ามีเพื่อนๆบางคนยังไม่รู้นะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือเรื่อง Apple Pencil นะครับ iPad Pro M4 ไม่สามารถใช้ได้กับ Apple Pencil 2 นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะต้องใช้กับ Apple Pencil Pro ที่เป็นรุ่นใหม่เท่านั้นนะครับแต่ว่าถ้าใครได้ใช้งานสายวาดรูปนะครับหรือว่าเป็น Procreate เนี่ยก็ใช้คุ้มแน่นอนครับ ส่วนใครจะเน้นแค่จดบันทึกต่างๆนะไปใช้ Third Party ก็ได้อย่างที่ผมเพิ่งแนะนำไปนะครับก็เป็น Momax นะครับรุ่น Mag.Link เนี่ยรุ่นนี้ก็ใช้ได้เช่นกันนะครับเอามาจดเอามาทำอะไรก็ใช้ได้ดีเลย อย่างต่อมาก็คือเรื่อง Magic Keyboard นะครับ Magic Keyboard ก็เช่นกันครับต้องใช้คู่กับ Magic Keyboard รุ่นใหม่เท่านั้นนะใครที่มีรุ่นเก่าอยู่หวังจะเอามาใช้ด้วยกันใช้ไม่ได้นะครับรวมถึงเคสบางรุ่นนะครับก็ใช้ด้วยกันไม่ได้เช่นกันเช่นเพื่อนๆใช้ iPad Air 4 มา Pro M1 มา Pro M2 มาใช้ไม่ได้นะครับ Pro M4 ต้องซื้อของใหม่เลยเท่านั้น นั่นคือทั้งหมดที่เพื่อนๆควรรู้ก่อนซื้อ iPad Pro M4 นั่นเองครับ ดังนั้นแล้วนะครับผมว่าจะคุ้มไม่คุ้มนะมันก็ไม่มีขอบเขตที่ชัดเจนนะครับ เพื่อนๆจะซื้อมาเล่นเกม ซื้อมา stream เกมอย่างเดียว ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่ามันคุ้มมันก็คุ้มแหละครับ มันแค่นั้นเลย ส่วนผมนะครับผมใช้ Pro M1 ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยผมก็ยังใช้ได้ไม่เต็มที่ขนาดนั้นเลยนะครับพอมา Pro M4 ก็เลยรู้สึกว่าเพดานมันยิ่งขยายขึ้นไปอีกนะครับก็เลยมาทำคลิปว่าเออรู้สึกว่าตัวเองใช้ไม่คุ้มนู่นนี่นั่น ส่วนเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับคิดว่าผมใช้คุ้มหรือไม่คุ้มลองมาคอมเมนต์กันได้หรือว่ามีคำถามอะไรลองคอมเมนต์มาได้นะครับถ้ารู้ผมจะรีบตอบถ้าไม่รู้ต้องขออภัยนะครับส่วนใครชอบคลิปนี้หรือว่าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Squidio ด้วยนะครับจะได้มีคลิปแนะนำ gadget เจ๋งๆแบบนี้มานำเสนอกันอีกนะครับส่วนคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะครบจบทุกมิติแล้ว ผมปลาหมึกจาก Squidio ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ